แล้ว
ทำไมต้อง
กูจะเชื่อ โอ ซี หรือกูจะเชื่อ in game ดีวะ
ถ้าอยากท้าทาย KK จริงๆอ่ะ skip ให้ KK สืบไหม
เลน่าช่วยตายทีได้ปะ
ได้ดิแต่หนูยืนให้ปาดเลย
อ่า
เฮ้ยมีสาม impostor
ฟิล์มมาแล้วเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวให้พี่บอดกับฟิล์มไปทำกันข้างล่าง
ไปทำกันข้างล่างด้วยใครเป็นคนพูดวะเมื่อกี้ใครเป็นคนพูดวะเฮ้ยมีสาม impostor อ่ะใครพูดวะไอ้เหี้ยคนนั้นอ่ะเป็น im แล้วหนึ่งคนคนเมื่อกี้ที่พูดอ่ะน่าจะเป็นเสียงเลน่าปะเสียงผู้หญิงแต่เราไม่เอา โอ ซี มาเล่นเดี๋ยวามีสาม impostor
ทุกคนยังจะเอาเขาอยู่ไหมครับ
เอาไว้สิเรียบเรียงประโยคไหม
เฮ้ยเพิ่งตายเมื่อกี้
ให้พูดใหม่อีกรอบนึงครับเมื่อกี้
จริงๆได้ฆาตกรแล้วนะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกปล่อยผ่านเถอะ
กูได้ฆาตกรแล้วอ่ะ
ใช่ได้แล้วได้แล้วเหมือนกัน
คนนะเมื่อกี้นี่นะ
สามคนใช่ไหม
ฆาตกรสามคนเหรอ
ฆาตกรสามคนอ่ะ
เลน่า
เอาออกสักคนก่อนไหม
กี่คนนะเลน่า
กี่คนนะเลน่าเมื่อกี้ฆาตกรกี่คน
อ้าวก็มันขึ้น
ฆาตกรมีเลน่ากับใครบ้างนะที่ที่เลน่าบอกเมื่อกี้
มันขึ้นว่ามีสาม impostor ไม่ใช่หรอหนูก็เลยตกใจว่ามีมี impostor สามคนเลยเหรอ
เออแล้วแล้วเลน่าเลน่าเป็นกับใครบ้างอ่ะ
ไม่ใช่ทุกคนฟังถ้าทุกคนเป็น crewmate อ่ะมันจะขึ้นเป็น impostor กี่คนหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยมันจะขึ้นตรงหัว
ใช่ใช่
คนที่ไม่ได้เป็นน่ะแหละเลยจะเลยเลยจะไม่รู้ไอ้คนที่เป็นอ่ะเลยจะไม่รู้
คนที่เป็นเขาก็รู้เดี๋ยวเขาขึ้นกันสาม
นี่เป็นเขาก็ต้อง
ไม่ใช่ถ้าเป็นคนเป็นเป็นเป็นอ่ะมันจะขึ้นข้างบนหัวว่าเป็นสองหรือสามคนอย่างเงี้ยเอาถ้าคนเป็น
เป็น crewmate
crewmate ก็รู้ผมว่าผมก็ขึ้น
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นแปลว่าพ่อบ้านน่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์กับแคนดี้แหละเพราะว่าคนที่พูดพร้อมกันมีแค่สามคนในประโยคเดียวกันอันนี้สืบสืบจาก โอ ซี เลยนะ
แต่แต่จริงๆมันมีเขียนแหละแต่ว่ามันปกติ
ใช่แต่แต่คนมันไม่ได้สังเกตหรอกส่วนเลน่าก็อาจจะไม่ใช่เพราะถ้าเลน่าพูดความจริงออกมาคนที่เราสงสัยอ่ะตอนเนี้ยเป็นพี่ขวดนะพอพี่ขวดเหมือนจะต้องการ
ความภัยตายได้ใช่ไหมครับ
save
protect ครับ protect
เอ้ยไม่ดิอาจจะไม่ใช่พี่ขวดก็ได้เพราะว่าถ้าพี่ขวดเป็น im
ไม่ใช่
ถ้าพี่ขวดเป็น im พี่ขวดต้องไม่แก้ตัวให้เลน่า
เหมือนจะรู้กันแล้วเพราะว่า
เออถ้าพี่ขวดเป็น im พี่ขวดจะไม่แก้ตัวให้เลน่าให้เลน่าโดนโหวตออกเพราะฉะนั้นฆาตกรจะเหลือแค่ที่เราสงสัยนะไรเดนแลมตันพี่บอด ที เอ็ม พี แค่นี้เลย
ไปก่อนเลย
เออ
พูดนี้กูโหวตเคก่อนละ
กูสืบแบบ โอ ซี เลยกูใช้ โอ ซี มาสืบเลย
ออเดอร์ไหมออเดอร์ไหมอเล็ก
ยืนเฉยๆกลายเป็นผู้ต้องสงสัยซะแล้วกู
รู้แล้วว่าออเดอร์ครับออเดอร์ครับ
ออเดอร์
KK ครับดิวให้หน่อย
มามึงมามึงมามึงมาผมว่าผมว่าน่าจะใช่นะผมว่าแม่งแม่งแม่งจริงๆเว้ยเพราะว่ามันค่อนข้างเจาะคนเหลือน้อยแล้วอ่ะแล้วอันนี้คือสืบจาก โอ ซี นะซึ่งปกติเขาจะไม่ใช้ โอ ซี สืบกันแต่ว่ารอบนี้ผมจะเกียนนิดนึงขอเกียนนิดนึงนะผมว่ามีโอกาสที่จะเป็นอย่างที่คิดนะเมื่อกี้เหลือใครนะที่ผมสงสัยก็จะมีพี่บอด
สภาพพี่เทไหมเนาะ
เฮ้ยเอาอีกเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ไม่ไม่กูกูกลัวโดนปาดไอ้เหี้ยคนหมั่นไส้กูเยอะ
ไม่ใช่แล้วมึงกดอย่างเงี้ย
เคกดอย่างนี้เคอัดบินได้
เคกดอย่างเงี้ยคือเออเนี่ยสภาพกดกายการศึกอีกแล้ว
เอออัยการศึกนั่นแหละ
เอามึงพูดกันเลยพูดพูด
ก่อนจะโหวตกูนะเว้ยกูไม่รู้ว่าพวกมึงจะโหวตกูหรือเปล่าแต่ก่อนจะโหวตกูนะก็จะมีเมื่อกี้ที่กูบอกอ่ะมีบอทมีลำตันมี ที เอ็ม พี แล้วก็ใครอีกคนนึงไรเดนใช่ไหมอ่ะผมบอกเลยว่าผมบอกเลยว่าฆาตกรอยู่ในสี่คนนี้แน่นอนสามคน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะคิดว่าใคร
โอเคนะ
ไอผมไม่โหวตนักสืบเคครับผมโหวตอีกคนนึงครับ
นี่ไม่โหวตเคเหมือนกันเพราะว่าแคนดี้รู้สึกว่ามันมันเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ก็น่าสงสัยอ่ะ
เราเป็นไม่ได้หรือไม่ได้
มันน่าสงสัยอยู่
งั้นผมงั้นผมโหวตสีชมพูออกนะสีชมพูมันซ้ำผมโหวตสีชมพูออก
สีชมพูอะไรวะสีชมพูเพิ่ง
สีชมพูซ้ำสีชมพูซ้ำผมโหวตสีชมพูออก
โหวตแลมตันนะผมโหวตแลมตันครับ
ผมโหวตสีชมพู
อุ้ย เค
หนูบริสุทธิ์
กูขอบคุณลีน่ามากเลยที่โดนสามโหวต
บริสุทธิ์
ก็มึงกดปุ่มมาเค
ก็สืบจะไปเข้าน้องลีน่าได้
แล้วอ่ะ
ทำไมลีน่าโดนวะเดี๋ยวนะคือผมอะไม่ได้เป็นแน่ๆเว้ยแล้วข้อมูลของผมค่อนข้างเป็นความจริงลีน่าอ่าพ่อบ้านไม่ได้เป็นหรอเหลี่ยมกูปะเนี่ยถ้าพ่อบ้านเป็นเนี่ยคือโคตรเหลี่ยมเลยนะเว้ยถ้าตอนนี้พ่อบ้านเป็นคือเหลี่ยมเหลี่ยม ลีน่าลีน่าลีน่าอยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราส่อง กูสงสัยอะไรได้มีปาดกูละตายตาย ทีมพีต้องมาแก้ไฟว่ะ ทีมพีเป็นคนเข้ามาแก้ไฟพี่หวดเป็นคน save สอดสองเพราะว่านตายจริงเอ้ยแลมตันตายจริงแลมตันมึงตายด้วยเจอศพแลมตันสวย
อ่ะมีศพ
เอา แบบละเอียดเลยไหม
มีศพตรงนี้ด้วยมีศพตรงหน้าประตูตรงนี้ด้วยน้องลีน่าเหรอ
หนูเปล่าหนูไปหมุนหมุนฟันเฟืองปั่นน้ำอยู่
อเล็กมึงเจอศพที่ไหนวะอเล็ก
เอางี้เดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้หมดทั้งหมดเลยนะตัวละครตัวนี้นะแลมตันเดินเข้ามากับผม
โดยที่ว่าทีมมีปัดแพทย์เลย
เอาง่ายๆคือตอนแรกอะไฟดับผมพี่ไรเด่นใช่ไหมแล้วก็พี่ขวดอ่าแล้วก็แลมตันสี่คนสี่คนสี่คนไปแก้ไฟกันสี่คนแล้วทีนี้พี่ขวดไปทางขวาเพราะว่าไปเพราะว่าผมไปเช็คแล้วประตูข้างล่างไม่ได้เปิดและพี่ไรเด่น ปาดแลมตันแล้วก็โดดท่อลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดตรงไหนปาดตรงไหนปาดตรงไหน
อเล็กใจเย็นอเล็กฉันลงไปข้างล่างก่อนตั้งแต่แรกแล้วลงไปตั้งแต่แรกแล้ว
นี่ผมสำรวจแล้วห้องนั้นนะพี่
ไม่ฉันทำทำ quest อยู่ตรงห้องไม้แล้วเมื่อกี้พี่เดินออกมาก็มีศพพ่อบ้านอยู่ตรงหน้าประตูตรงนั้นด้วยมีแกกับ
ห้องกล้องแล้วพี่
ออกไป
พี่พี่ปาดแลมตันแล้วพี่ก็โดดลงมาแล้วพี่ก็เจอผม
ไม่ไม่ไม่
แต่แลมตันอ่ะเพิ่งตาย
ฆ่าพ่อบ้านแล้วพี่กลับได้
แลมตันเพิ่งตายเมื่อกี้เลยนะ
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องพวกนี้ด้วยนะ
ใช่
ฟังนะฟังนะหนูอ่ะไปปั่นไปปั่นน้ำไปฟันเฟืองอ่ะออกมาแล้วไป
ไปปาดมาใช่ไหม
น้ำไม่หนูอยู่ในห้อง โอ ทู หนูอยู่ในห้อง โอ ทู นานมากเพราะว่ามันต้องปั่นสองที่ไอ้น้ำนั่นน่ะแล้วพอเสร็จแล้วทีนี้ไม่ใช่แล้วพอเสร็จแล้วทีนี้หนูก็เห็นพี่ไรเดนกับ ที เอ็ม พี วิ่งเข้ามา
พี่ไรเดนก่อนกูไม่ไหวแล้วจะ
ใช่เล็กแล้ว
แล้วพอเสร็จแล้วทีเนี้ย
อเล็กมันฆ่าพ่อบ้าน
เออ
ศพอยู่ตรงไหนเนี่ย
ศพอยู่ตรงไหนหนูก็ยังไม่รู้เลยแล้วอยู่ดีๆ
อยู่ที่เท้าเท้าพี่ไรเดนเลยครับผม
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
ศพพ่อบ้านอยู่หน้าประตูข้างล่างห้องชิดไอ้ห้องล่างทางซ้ายครับ
ศพพี่
พี่ไรเดนพี่ไรเดนกับ ที เอ็ม พี อ่ะหนูสงสัยสองคนนี้เพราะว่าหนูอยู่ห้อง โอ ทู นานมากแล้วหนูออกมาหนูเพิ่งเจอสองคนนี้อ่ะ
ศพแลมตันอยู่ที่ห้องกล้องพี่ไรเดน
พี่ไรเดนก่อนนะพี่ไรเดน
ไม่รู้เรื่องห้องกล้องกูไม่เกี่ยว
เลน่าเลน่าแคนดี้น้องเลน่า
หนูหนู
น้องเลน่า
ไม่ใช่พี่ไรเดนเหรอ
เฮ้ยทำไมทำไมพี่พี่จีติงเลย
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว
หนูเป็นผู้บริสุทธิ์
เออเหลือพี่ไวคนหนึ่งนี่หว่าที่ไม่ได้พูดอะไรเลยตอนตอนเวฟเมื่อกี้ ถ้าถ้างั้นถ้างั้นคนที่น่าสงสัยก็ต้องเพิ่มพี่ไวเข้าไปด้วยในเว็บในเว็บแรกสุดที่เราใช้ โอ ซี เล่นใช่ไหมก็คือ มีพี่ไวไม่ไม่ไม่ได้พูดไม่แต่ว่าผมลืมไปเลยว่ามีพี่ไวอยู่ในเกมนี้ด้วยเพราะงั้นพี่ไวก็น่าจะเป็นคนที่น่าสงสัยใน เว็บแรกสุดก็จะมีพี่ไวพี่บอท ที เอ็ม พี ไรเดนใช่ไหมที่ผมพูดเออแล้วไรเดนกับ ที เอ็ม พี เนี่ยคนละฝั่งกันละถ้างั้นก็จะเหลืออ๋อแล้วก็มีแลมตันด้วยอีกคนหนึ่งที่ผมสงสัยในเว็บแรกแต่แลมตันตายไปแล้วเพราะงั้นก็ตอนนี้ก็ที่คน ที่โดนสงสัยอยู่นะและยังไม่ตายก็จะมี พี่บอดจีสติง สองคน ส่วน ที เอ็ม พี กับไรเดนคนละฝั่งกันถ้า ที เอ็ม พี ไม่ได้เป็นไรเดนก็ต้องเป็นหรือถ้า ที เอ็ม พี เป็นนะแปลว่าเราโหวตไรเดนเป็นคนดีออก สองคนนี้เป็นคนละฝั่งกันแล้ว ที เอ็ม พี กับไรเดน แต่ผมจะคิดว่าไรเดนเนี่ยน่าจะเป็นมากกว่า ที เอ็ม พี นะ อ่า ที เอ็ม พี ตายชัวร์แล้ว โอเค
ไปแล้ว
โอเคโอเค
ไปแล้ว
ได้แล้วได้ฆาตกรแล้วผมว่า ที เอ็ม พี อ่ะมันเอาไรเดนออกถูกแล้วเพราะว่า ที เอ็ม พี มันตายได้แปลว่าสิ่งที่ ที เอ็ม พี มันพูดเป็นความจริง อืมแล้วก็เว็บแรกสุดอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะว่า ว่าคนที่สงสัยก็จะมีพี่บอทแล้วก็มีแลมตันมีไรเดนมี ที เอ็ม พี แล้วก็มีอ่าจีสติงตอนแรกผมไม่ได้พูดถึงเพราะผมลืมนึกชื่อเขาไป จริงๆแล้วจีสติงเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสงสัยนะ อืมก็จะเหลือตอนนี้นะเหลือพี่บอดกับจีสติงที่น่าจะมีโอกาสเป็น
ผมผมมีข้อมูลด้วยนะ
เลน่าเนี่ย
มีข้อมูลเพิ่มนะเมื่อกี้
โยน โยนหนูเฉยอะ
เมื่อกี้นี้ผมเห็นเลน่ามีสองคนอะ
หนู
เห็นที่ไหนว่าพี่ขวด
เห็นที่ห้องชีพจรอะ
หนูไป specimen แล้วทีเนี้ยหนูก็วิ่งกลับมาตรงห้องแอดมินเพื่อดูว่ามีใครอยู่บ้างแล้วเหมือนหนูเจอพี่ขวดแล้วก็พี่บอดวิ่งมาจากห้อง specimen ใช่ไหม
ใช่ผมเจอเลน่าอยู่แต่ว่าเลน่าเขาไม่ได้ปาดผมนะแต่พอผมเดินขึ้นไปผมก็เห็นเลน่าอีกคนนึงเว้ย
เลน่าไม่น่าเป็นแล้วพี่ผมว่าตอนเนี้ยเหลือแค่พี่บอดกับพี่วายแล้วส่วนแคนดี้เมื่อกี้ไม่ได้ฆ่าแน่ๆแคนดี้อยู่ห้องบนสุดตรงกลางกับผมตอนไฟดับ
พี่ขวดคิดทฤษฎีง่ายๆในเว็บเมื่อกี้ที่ไรเดนโดนโหวตอ่ะมันเป็นมันโดนสามโหวตถ้าเกิดเขามีสามคนอ่ะไรเดนอ่ะรอดอยู่แล้วในกรณีเดียวกันตอนเนี้ยฆาตกรอ่ะถ้าเกิดเหลือคนเดียวเลน่าเขามีสองคนแสดงว่าเลน่าเป็นคนปลอดภัยเลยบริสุทธิ์เลยฉะนั้นคือมันก็จะเหลือคนเดียวที่ไม่ได้แปลงร่างเป็นเลน่าที่แล้วคิดดู KK ก็สืบมาว่าบอทกับจีสติงเป็นแล้วบอทให้ข้อมูลขนาดเนี้ยคิดว่าใครเป็นล่ะพี่
อาจจะใช่นะ
เอาเอาแบบโง่ๆเลยตอนเนี้ยก็จะเหลือพี่วายคนเดียวที่ยังไม่แก้ตัวอะไรพี่วายลองพูด
ใช่พี่วายแก้ตัว
ไม่พูดหรอกพูดไปก็โดนโหวตอยู่ดี
แน่นะพี่
ไม่พี่ไว้พี่ไว้ก็จะพูดว่าเลน่า
พี่วายลองแก้ตัวมาดิพี่วายลองแก้ตัวมาดิ
ไม่เอา
ผมผมก็ยังสงสัยพี่บอดอยู่ดีนะ
เชื่อเราเด็ก
ผมเสียใจอ่ะพี่
จีสติงกับพี่บอดหรือเปล่าไม่เห็นไหมมันยังไม่จบไว้ผมว่าจีสติงกับพี่บอดอะเป็นคู่กันหรือเปล่าวะแน่เลยอะแน่ๆเลยอะมันเหลืออยู่แค่คนเดียวแล้วอะแต่ผมโกงอะตาที่ผมโกงอะผมใช้ โอ ซี อะแคนดี้น่าจะเป็นคนตบปุ่มนะชัวร์แคนดี้ตบปุ่มเชื่อผมปะผมว่าหัวมันกันเลยเดี๋ยวปุ่มจะเด้งนะแคนดี้กดอ้าวคือฆาตกรรู้แล้วว่าจะตบปุ่มก็เลยมีการกดเรียกเพื่อให้แยกเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ
หนูวิ่งไปแปะมือทางด้านซ้าย
ใช่ใช่เลน่าเลน่าเป็นคนซ่อมไฟฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาเพิ่งก็เพิ่งแก้เสร็จในขณะที่พี่เดินลงมาแล้วพี่ผ่านพี่บอดไปเมื่อกี้เลยคนที่อยู่กับแคนดี้ก็มีแค่พี่ขวด
ไม่ใช่เมื่อกี้เดินโอเคเดินหลุดไปใช่ไหมพี่บอดเดินขึ้นมาแล้วผมมาเดินตีคู่มาแต่ผมแต่ว่าแคนดี้อ่ะเดินลงมาก่อนแล้วผมมาเดินตามลงมาตอนที่แปะมือเสร็จอ่ะ
เชี่ยแล้ว
ทำไมต้องเฮีย
กูจะเชื่อ โอ ซี หรือกูจะเชื่อ in game ดีวะ
ในเกมข้อมูลในเกมอ่ะข้อมูลเราเล่นในเกมนี่ข้อมูลอ่ะงี้เราพูดง่ายๆเลย KK วิ่งสวนกับผมใช่ไหม
ใช่
แล้ว KK ตรงนั้นอยู่กันกี่คน
ถ้าข้อมูลในเกมนะพี่ขวด
ตัดเลน่าเลยเลน่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับศพนี้อยู่แล้ว ถูกไหม
ใช่เพราะหนูวิ่งไปคนเดียวเลยค่ะหนูไม่เจอใคร
เลน่าไม่ใช่แน่นอนเลน่า
เลน่า
เลย
ใช่
ตัดทิ้งเลยเลน่าอยู่
เลน่าเลน่าไม่ใช่
แล้วเคเคคิดว่า
ฝั่งซ้าย
อยู่แล้ว
ตัว KK คิดว่าตัวเองใช่ไหม
เออเลน่าตัดทิ้งเลยเลน่าไม่ใช่แน่งั้นงั้นงั้นผม
อืม KK คิดว่าตัวเองใช่ไหม
งั้นผมจะสืบจากเว็บนี้เว็บเดียวเลยนะ
เออ
อืมแมนแมนเลยก็ พี่ขวดเนี่ย ไปกับแคนดี้แน่นอนแต่ผมอ่ะคิดว่าระยะทางของพี่บอดอ่ะ มันถ้าไม่ใช่จังหวะที่แคนดี้เดินลงมายังไงพี่บอดจะปาดแคนดี้ไม่ได้แน่
ก็แคนดี้เดินลงมาเมื่อกี้แล้วถ้าสมมติว่าผมเป็นอิมจริงๆอ่ะหน้าจอผมจะต้องกว้างใช่ไหม แล้วถ้าสมมติว่าผมจะต้องกะระยะผมกะได้อยู่แล้วเพราะว่า KK เพิ่งจะหลุดจอเฟรมออกไปแต่พี่บอทอ่ะเขาอาจจะแบบว่าพอเดินลงมาปุ๊บอ่ะพอเห็น KK หลุดเฟรมไปปุ๊บพี่บอทเขาก็เลยปาด
อ่าเอางี้งั้นไงผมเป็นโจทย์แล้วใช่ไหมผมก็จะบอกว่า ถ้าเกิดในทฤษฎีแล้วอ่ะถูกต้องฆาตกรจะมองระยะไกลแต่ในมุมเนี้ยมันเป็นบนกับล่างซึ่งหน้าจอของคนเราอ่ะเวลาบนกับล่างอ่ะมันจะแคบครับไม่เหมือนจากซ้ายกับขวาสิ่งที่ผมวิ่งขึ้นไปผมเดินจากล่างขึ้นบนไปเจอตรงเสาศพกำลังตั้งอยู่แล้วล้มลงมาซึ่งฆาตกรเขาไม่รู้ว่าผมจะเดินไปเพราะว่าเขาเดินตามหลังเคเค
ๆไม่รู้ว่า
มันเป็นการปาดเนียนอยู่แล้ว
ชัดเจนพี่บอทอะถูกแล้ว
ผม ผม skip ก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ย
ผมขอ skip ก่อนแล้วกันนะ
<laughs>
แล้วใครบอกเคเค
ผมว่ามันมันทำแม่งทำแม่งว่ะ
เลน่า
มันทำแม่งมากเลยอ่ะ มันไม่ชัวร์ว่ะ
เลน่าบอกเคเคทำไม
คนต่อไปที่ตายนะผมว่าเลน่าถ้าฆาตกรมันอยากวัดกับผมอะ กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูทิ้งกูทิ้งชนวนไปแล้ว
อยากชอบเลยเค
พี่บอดแบบ พี่บอดแบบว่ามันมันมันเร็วเกินไปเว้ยมันมันมันเร็วมากถ้าจะไปถึงตรงนั้นอ่ะ มันมันมัน เอาจริงๆนะถ้าใช้ โอ ซี อ่ะคือพี่พี่บอดเป็นเว้ยแต่ถ้าใช้ ไอ ซี อ่ะคือพี่ขวดเป็นเว้ย โอ ซี มันมันไม่อยากเอามาเล่นในเกมนี้จริงๆเว้ย แล้วก็ ผมผมรอเลน่าตายก่อนนะ ผมจะสืบเวลามันน้อยเกินไปอ่ะ เลน่าน่าจะตายอ่ะแน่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 ๆตายแน่แน่
จะขำจะขำ
หนูหนูรู้สึกว่าชีวิตหนูไม่ปลอดภัยอ่ะหลังจากที่เขาทิ้งท้ายไว้อ่ะ
อ่ะงั้นก็เอาให้มันจบในเว็บนี้เลยแล้วกัน
อ่ะไหนไหนเอาให้มันจบ
ข้อมูลนี่
พี่บอกทำไมพี่ไม่ปาดผมผมก็ยืนให้พี่ปาดแล้ว
ไม่ก็เราเป็นคู่กรณีทั้งคู่อ่ะพี่ผมก็ไม่โง่พอที่จะ
งั้น
อ่ะ
ปาดพี่หรอก
เออมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อ่ะพี่บอดพูดก่อนในเว็บ อันนี้เราเว็บนี้เราสืบไม่ได้ใช่ไหมเราต้องไปสืบเว็บเมื่อกี้อ่ะพี่บอดพูดใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่เว็บนี้มันถึงไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าก็ KK ผมถึงถามถาม KK ไงว่า KK อ่ะอยู่กันสามคนใช่ไหมถ้าเกิด KK อยู่กันสามคนอ่ะ KK เดินออกมากับพี่ขวดสองคน ถูกปะ
อืม
แล้วทำไม พี่ขวดบอกว่าถ้าผมเป็นฆาตกรอ่ะผมต้องเห็นอยู่แล้วผมคงไม่ปาดอย่างนั้นหรอกแต่ในมุมมองนั้นอ่ะศพของแคนดี้อ่ะเขาตายข้างบนไม่ได้ตายตรงพื้น
ศพแคนดี้ตายที่พื้นโหพี่บอดศพแคนดี้ตายที่
เขาตายตรงเสา ถูกเขาตายที่เสา
พี่แคนดี้ต้องไม่ตายฟรีอ่ะอ่ะ
พื้นไม่ได้ตายข้างบน
มันตายที่พื้นไม่ได้เพราะว่าถ้าตายที่พื้นอ่ะ KK อยู่ตรงข้างบนของฐานน้ำมันห้องน้ำมันครับ
แต่แต่มีแต่มีจุดหนึ่งนะที่ผมสงสัยอยู่ก็คือหนึ่งพี่ขวดอะตอนเดินขึ้นไปอะเดินตัดผมกับแคนตัดผมไปซึ่งหมายความว่าพี่ขวดต้องรู้อยู่แล้วว่าผมอะเห็นพี่ขวดอยู่กับแคนดี้ถ้าพี่ขวดปาดแคนดี้เนี่ย
อืม ใช่
ตรงนั้นน่ะ ถ้าแคนดี้ตายอ่ะต่อให้ผมไม่เห็นพี่ขวดปาด แต่พี่ขวดก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าคนที่เห็นผม อ่า คนที่เห็นแคนดี้อยู่กับพี่ขวดล่าสุดก็คือผม
อืม
พี่ขวดก็มีโอกาสที่จะโดนผมโบยได้ง่ายมาก
แต่เคลืมอะไรหรือเปล่าว่าผมเป็นคน report ศพนะ
ใช่แต่พี่บอดเนี่ยเป็นคน report ศพผมถึง มันถึงมีข้อมูลที่แบบไขว้กันอยู่ตรงที่ว่าถ้าพี่ขวดเป็นคนปาด พี่บอดก็มีโอกาสที่จะ report ได้ทันที หรือ
ถ้าสมมติว่าผมเล่นจริงๆมันปาดปุ๊บพี่บอทผมก็สามารถที่จะกด report ได้แต่พี่บอทกดปาดปุ๊บ
เอางี้ว่าถ้าอยากท้าทาย
มันคลิกปุ๊บแล้วมัน
KK จริงๆอ่ะ skip ให้ KK สืบไหมอ่ะ
มาดิ
ไม่ใช่เอาอีก
แต่แต่ quest หนูเสร็จแล้วนะ quest หนูเสร็จหมดแล้วนะ
คนอื่นเขาไม่ไม่เสร็จ
KK อยากสืบไหมล่ะถามถามแค่นี้แหละ KK อยากสืบไหม
เอาเปล่า
ก็ก็
อีก wave หนึ่งเอาเปล่า
โอ้ยเลน่าช่วยตายให้ทีได้ปะ
โอ้โหขนาดนี้
ช่วยตายให้พี่เหอะจริงๆไอ้เชี่ยมันโคตรยากไม่ยาก
ขนาดนี้
บอกเลยกูไม่ใส่เกราะให้ใครด้วย
ได้
ไอ้เชี่ยมันยากมาก
ดิ เดี๋ยวหนูยืนให้ปาดเลย เรื่องสถานที่ประหารได้เลยพี่
ขอให้ผู้หญิงตายได้ยังไงเนี่ย
โอเค
แมนแมนจะจัด
เออแมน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 
ก่อนก่อนตายช่วยปลอมและแปลงร่างเป็นหนูด้วยนะ
เลน่ามาอยู่กับพี่มา
ในห้องน้ำไหม
โอ้โหแม่งยากจัดเลย
เอามาบอกด้วยอ่ะ
เกินไป
อ่ะเลน่าตาย
เล่นก่อนเล่นก่อน
อย่าลืมแปลงร่างเป็นหนูด้วยนะ
เออไปครับโอ้โหเหี้ย report ให้กูด้วยชง
ไวมาก
ชงจัดจัดชงจัดจัด
พี่เล่นนี้เลยเหรอ
มา
พี่คลิก
ให้มันจบใน wave นี้แหละไฟดับแล้ว
ให้ผมพูดก่อนให้พี่บอพูดก่อนโอเค
report ด้วย อะไรนะ
ให้เคซักเลยให้เคซักเลย
ผมผมไม่สืบนะเว็บเนี่ยผมจะสืบจากเว็บก่อนหน้านี้อย่างเดียวเลยนะโอเคนะเว็บนี้สืบไปมันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วอืม
ให้ เลย
ได้ดิทำไมจะไม่ได้
มันไม่ได้หรอก
เล่าให้ฟัง
ผมไม่เอาข้อมูลจากเว็บนี้อยู่แล้ว เว็บนี้อย่าอย่าใช้ข้อมูลเลยเราใช้จากเว็บนั้นดีกว่า
อ่าอ่า
อ่ะก็ตอนแรกผมสงสัยเลน่าเลน่าโดนฆ่าพี่ขวดช่วยเลน่าในเว็บนั้น พี่ขวดมีโอกาสที่จะไม่ใช่ แต่แต่ก็ไม่ชัวร์ตรงที่ว่าหนึ่งถ้าพี่ขวดตั้งใจอยากจะปาดแคนดี้เพราะว่าคิดว่าผมไปแก้ฝั่งซ้าย แล้วทิ้งช่วงเวลาไว้ให้ผมกลับมาแล้วก็แล้วก็มาเป็นคนมาเจอศพคนเดียวหรือเปล่า แต่บังเอิญว่าพี่บอดเดินสวนขึ้นไปพอดี แล้วก็เจอศพก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ อืม ส่วนพี่บอดเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าพี่บอดเป็น เฮ้ย
ฟัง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 ข้อมูลไหม
อ่ะอ่ะ
ตอนที่เคเดินไปอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วว่าผมอ่ะเป็น impostor ถ้าสมมติเป็น impostor นะทางซ้ายอ่ะมันจะเป็นมุมกว้าง เพราะถ้าเคเดินตัดออกไปอ่ะพี่บอดเดินสวนออกมาผมเห็นอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าผมปาดปุ๊บแล้วพี่บอดเดินมา report อ่ะเคก็ต้องเดินติดอยู่กับพี่บอดเพราะฉะนั้นคนที่คนที่ฆ่าก็ต้องเป็นผมใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่พี่บอดเดินไปปาดปุ๊บแล้วผมมาเดินตามลงมาไงเขาก็เลยได้จังหวะนั้นเพราะว่าเคเดินสวนไปแล้วพี่บอดก็เห็นไงก็แค่นั้นนะ
พี่บอทจะปาดแล้วก็ report เลยทันทีเหรอ
แล้วอันเนี้ย wave นี่นะพี่บอดเหลี่ยมมากเลยนะพี่บอดคลิกข้างบนเสร็จปุ๊บพี่บอดไปคลิกเมาส์ลากเร็วมากไม่ให้ผมกด report อ่ะ
ก็สาเหตุที่ผมต้องรีบ report เพราะว่าถ้าผมไม่ report มันจะเป็นการตายสองศพไงล่ะ
ไม่ใช่
ไม่ได้แล้วเอาผมเชื่อความรู้สึกผมแล้วกันไป
เออก็แค่นั้นนะ
ผมไม่รู้ว่าผมผมเชื่อความรู้สึกผมแล้วกันนะ
เยี่ยมมากเค
เฮ้ยพี่พี่ว่าพี่พี่เนียนแล้วนะเค
ผมเชื่อความรู้สึก ผมเชื่อความรู้สึกผมอ่ะมันยากมากๆเลยอ่ะ
พี่พลาดตรงไหน
โอ้โห
พี่บอดช่วยแล้วช่วยอีก
ไม่รู้อ่ะคือมันคือมันไม่รู้จริงๆอ่ะผมผมแบบใจผมก็คิดว่าคิดว่าเป็นพี่ขวดนะ แต่ก็
บอทแม่งแสดงเหมือนฆาตกรชิบเป่งเลยไม่มีการไม่มีการเถียงใดๆทั้งนั้น
คิดแต่ไม่ถึง
Bring it, bring it back, bring it bring it back,
Bring it, bring it back.